สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน เราไม่ได้พบกันตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ก็พบกันสามวันซ้อนในการแบ่งปันพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นวันแม่นะครับ ผมเองก็วุ่นวายอยู่กับการ ซื้ออาหารซื้อ ของมาเลี้ยงดูกันในครอบครัวลูกๆก็กลับมาบ้าน เพื่อที่จะมาชื่นชมยินดีกับแม่ และก็วันเกิดของผมเอง เมื่อสองวันที่ผ่านมาคือในวันที่สิบนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยไม่ได้มาพบกันนะครับ วันนี้เราพบกันแล้วนะครับ ก็เป็นแบ่งปันพระวาจาตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ จากหนังสืออพยพในบทที่หก ข้อสี่ถึงข้อสิบสามนะครับ ก็เป็นว่า ทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าที่สุด ของมวลมนุษยชาติ เป็นต้นประชากรอิสราเอล ประชากรที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรัก โมเสสได้ประกาศชัดเจน ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ทรัพย์สมบัติที่อันล้ำค่าของประชากรชาวอิสราเอลก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นต้องรักพระองค์สุดจิตใจสุดวิญญาณ สุดสติปัญญา รักพระองค์แต่เพียงพระองค์เดียวนะครับ ไม่ต้องไม่มีพระอื่นใด ไม่มีอำนาจใดๆที่จะมาอยู่เหนือองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ และก็ไม่มีสิ่งของใดๆฝ่ายโลกที่จะมาเทียบเท่ากับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ ดังนั้นโมเสสจึงประกาศให้ประชากร ของเขา ประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประชากรที่โมเสสนำออกจากแผ่นดินอียิปต์ได้ รักแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นเป็นทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของเขา ประชากรอิสราเอลก็ต้องกอดองค์พระผู้เป็นเจ้าไว้ให้แน่นไม่พรากจากพระองค์เหมือนที่ลูกๆได้กอดแม่ ขอให้แม่มีแต่ความสุข สุขภาพกายใจแข็งแรงอยู่เป็นมิ่งขวัญกับลูกอีกต่อไป เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในพระวสารของนักบุญแมทธิวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบนะครับ ก็องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงล่วงรู้ความคิดของเราทุกคนนะครับ ในวันเสาร์ที่ผ่านมาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าไม่สามารถทำอัศจรรย์ได้ โรคลมชัก ไม่หาย เพราะว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงล่วงรู้ว่า บรรดาศิษย์ของพระองค์ความเชื่อยังน้อยอยู่ จึงถูกต่อว่าเปโตรเองก็ถูกต่อว่านะครับ ถ้าเราเทียบเคียงกับความเชื่อแล้ว ดู ความเชื่อของนายร้อยที่มีต่อองค์พระเยซูเจ้า ขอให้พระเยซูเจ้าเพียงพูดเท่านั้น ผู้รับใช้ของท่านก็หาย ทั้งๆที่นายร้อยเองก็ไม่ใช่เป็นศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้า แต่เขาก็มีความเชื่อเพียงว่าพระเยซูเจ้าได้พูดศิษย์ของพระองค์ก็หาย แต่บรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้า ในวันเสาร์ที่ผ่านมาไม่สามารถรักษาได้ เพราะความเชื่อยังน้อยเหลือเกิน แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เหตุการณ์หนึ่งมีมีผู้แบกแคร่หามคนเป็นอัมพาตที่หย่อนลงมาทางหลังคา เขาเองก็มั่นใจว่าองค์พระเยซูเจ้าจะทรงรักษาเขาให้หายได้ เขาก็มีความเชื่อเช่นเดียวกันนะครับ หญิงตกโลหิตก็เช่นเดียวกัน แค่จับชายฉลององค์พระเยซูเจ้า ชายฉลองพระองค์ขององค์พระเยซูเจ้าเท่านั้น เขาก็จะหายจากโรคตกโลหิตมาเป็นเวลาหลายปีนะครับ นี่คือผมยกตัวอย่างความเชื่อให้กับทุกท่านได้เห็นว่าความเชื่อของนายร้อยผู้ที่แบกแคร่มา แล้วก็ของผู้ที่หญิงที่ตกโลหิตนะครับ เพราะว่าวันนี้ บรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าไม่สามารถรักษาคนที่เป็นโรคลมชักได้ และผมก็ทรงต่อว่าว่าท่านมีความเชื่อน้อยเหลือเกิน ขอให้ท่านมีเพียงความขอให้ท่านมีความเชื่อเพียงเมล็ดมัสตาร์ดซึ่งเป็นเมล็ดพืชเล็กๆ ก็สามารถยกภูเขาได้ เคลื่อนย้ายภูเขาได้ เรามาช่วยกันส่งเสริมความเชื่อของกันและกันนะครับ สิ่งใดไม่ไม่ถูกต้องเป็นอำนาจอื่น เป็นของฝ่ายโลกอื่นๆ ที่ไม่ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า เราช่วยกันจรรโลงใจและช่วยกันต่อต้านสิ่งเหล่านี้ อย่าได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มคริสตชนของเรา และช่วยแพร่ขยายไปกับทุกๆกลุ่มก้อน ในโลกนี้เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกัน ความเชื่อที่แท้จริงคือเชื่อในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เชื่อในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำได้ทุกๆเรื่องราวในชีวิต อัศจรรย์ทุกเรื่องเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าบุคคลมีความเชื่อนะครับ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบเก้า เทศกาลธรรมดานะครับ ในหนังสือพงกษัตริย์นะครับ ก็เป็นการพบกันขององค์พระผู้เป็นเจ้ากับเอลียานะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงประทับอยู่ในจิตใจของผู้ที่มีความสงบเย็น นิ่ง พระองค์ไม่ประทับอยู่กับลม ไม่ประทับอยู่กับไฟ ไม่ประทับอยู่กับ เหตุการณ์ใดๆ แต่พระองค์ประทับอยู่กับผู้ที่มีใจสงบเย็น นิ่ง และก็ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ที่นี่แหละครับที่พระองค์จะตรัสกับบุคคล ไม่ได้อยู่ใน เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตนะครับเหตุการณ์นั้นเป็นบทสอนแต่ว่าการประทับอยู่บุคคลจะต้องใจเย็นใจสงบใจเป็นสุข ผมจึงจะได้พูดคุยกับบุคคลนั้นๆนะครับ ส่วนในหนังสือสดุดีนะครับก็เป็น ออองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรง พระดำเนินด้วยความเที่ยงธรรมเพื่อพบกับบุคคลเช่นนี้นะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพระดำเนินด้วยความเที่ยงธรรมเพื่อพบกับผู้ที่ มีความจงรักภักดีต่อพระองค์ ไม่มีพระอื่นใด มีแต่ความจงรักภักดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นยอมตายได้เพื่อพระองค์ยอมตายได้เพื่อพระนามของพระองค์ แล้วก็ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ยำเกรงไม่ใช่กลัวนะครับยำเกรงก็คือ ด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความอ่อนด้อย ขอพระองค์ได้โปรดช่วยเหลือ ไม่ได้เกรงกลัวแต่ยำเกรง ไม่กล้าที่จะทำความผิดไม่กล้าที่จะทำความชั่วทุกรูปแบบ ทั้งพูดชั่วทำไม่ดีหรือว่าคิดไม่ดีต่างๆไม่กล้า เพราะว่าพระองค์คือความรัก ตนเองจึงต้องมองโลกด้วยความรัก ด้วยความเป็นจริงด้วยความปรารถนาดีกับทุกคนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเดินทางไปพบกับผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อพระองค์นะครับ ทั้ง จงรักภักดีแล้วก็ ยำเกรงพระองค์แล้วก็ต้องซื่อสัตย์ต่อพระองค์ มีเพียงพระองค์หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับนักบุญเปาโลถึงชาวโรมในบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อห้านะครับนักบุญเปาโลกล้าพูดความจริงให้กับ ชาวโรมได้รู้ว่าต้นตระกูลของตนเองนั้น คือใครนะครับ ต้นตระกูลของชาวอิสราเอล ท่านกล้าพูดด้วยความรักท่านไม่กลัวเจ้าท่านไป สาปแช่งก็ได้ถูกตัดขาดจาก พระศาสนาจักรก็ได้ท่านต้องกล้าพูดพูดถึงต้นตระกูลของประชากรชาวอิสราเอล ให้ชาวโรมได้เรียนรู้ว่าตนเองเป็นใครมาจากไหน และก็แล้วสุดท้ายแล้วชีวิตทั้งครบจึง มีขึ้น จึงเป็นอยู่เวลานี้เพื่อถวายสดุดีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นผู้ที่เป็นต้นของต้นตระกูลของมนุษยชาติในโลกนี้ทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเมื่อรู้ว่าต้นตระกูลของตนเองมาอย่างไร ต้องสรรเสริญต้องสดุดีต้องถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดส่วนในพระวสารของนักบุญมัทธิวเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีหลายครั้งที่ศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าไม่เชื่อมั่นในพระองค์นะครับ เพราะว่าเกิดคลื่นลมแรงแล้วก็บรรดา ศิษย์ของพระองค์ก็บอกว่าเป็นผีมานะครับการไม่เชื่อมั่นก็คือการไม่ให้เกียรติการไม่ยอมรับ ทั้งๆที่ศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าเคยเห็นองค์พระเยซูเจ้าทำอัศจรรย์มาแล้วหลายครั้ง ดังนั้นความจำของบรรดาศิษย์ของพระองค์จำองค์พระเยซูเจ้า ต้องจำให้ดีๆจำให้ได้ในทุกๆเหตุการณ์ แล้วก็เป็นต้นภาพลักษณ์ของพระองค์ วิธีการเดียวนะครับที่จะจำพระองค์ได้ก็คือถอดใจ เดิมทิ้งเลย ต้องทิ้งทิ้งเลย ค่อยๆทิ้งหรือว่าทิ้งเลยยิ่งดีนะครับ แล้วก็ ใส่ใจใหม่ ใจใหม่ที่มีมุมมองที่ชัดเจน มองลึกมองกว้าง มองจริง นี่คือองค์พระเยซูเจ้า นี่คือองค์พระเยซูเจ้า ที่นู่นคือองค์พระเยซูเจ้า กับทุกคนกับทุกๆเหตุการณ์ แม้ว่าเรือกำลังจะจม พายุกำลังจะมาในชีวิตนะครับ เป็นพระเยซูเจ้าที่พร้อมจะช่วยเหลือ ทุกๆคนนะครับ ต้องมองให้ลึก มองไม่ให้กว้าง มองให้จริง ก็ยังมีหลากหลายเหตุการณ์นะครับ มนุษย์ไม่สามารถทำได้ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่ง และทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็ต้องมาปลูกฝังความเชื่อของกันและกัน มีมุมมองใหม่ๆ ถอดใจมุมมองเดิมๆออกไป มองลึกมองกว้างมองจริง มองทุกๆเหตุการณ์ ทุกๆการกระทำ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นองค์พระเยซูเจ้า ทรงประทับอยู่ในกับทุกๆเหตุการณ์ พร้อมที่จะช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนเสมอนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ เราระลึกถึงนักบุญแม็กซิมิเลียนมารีกอมเบ พระสงฆ์และมรณสักขี ผมได้เคยชมภาพยนตร์ของท่านนะครับ ก็เห็นถึงการเสียสละตนเองของท่าน สายตาของท่านที่ ไม่ได้เกรงกลัวสิ่งใด เมื่อที่จะต้องตายแทน ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีลูกอีกเก้าคน ยอมที่จะเดินออกมาเพื่อที่จะตาย เพราะว่าการลงโทษของนาซีสมัยนั้น ถ้ามีนักโทษหนีไป คนหนึ่งก็จะต้องตายแทน ยืนเรียงแถวสิบคน เรียกชายหนุ่ม นาซีเรียกชายหนุ่มออกมา แต่ชายหนุ่มก็พร่ำวอนว่าพอมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูอีกเก้าคน นักบุญแม็กซิมิเลียนก็ยินดีที่ออกมายอมตายแทน นี่คือชีวิตแท้ ของผู้ที่ยอมเสียสละชีวิต ของตนเองเพื่อผู้อื่นนะครับ เช่นเดียวกับองค์พระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นต้นแบบของเราทุกคนนะครับ ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติในบทที่สิบในวันนี้นะครับ วิถีชีวิต ของคริสตชนนะครับต้องเป็นวิถีชีวิตแห่งความรัก เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นความรัก โมเสสก็ย้ำเตือนกับประชากรชาวอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยืนยันในความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้ และก็ย้ำเตือนว่า เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีความรักต่อประชากรชาวอิสราเอลแล้ว ตนเองก็ต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าสุดจิตใจ สุดวิญญาณ ปฏิบัติตามบทบัญญัติ และก็ข้อกำหนดต่างๆ ที่โมเสสจะมอบให้ ไม่ใช่เพื่อใครอื่นนะครับ เพื่อความดีของประชากรชาวอิสราเอลเอง และก็มาถึงเราทุกคนด้วยนะครับ และก็สุดท้ายแล้วผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความรักที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าสุดจิตใจสุดวิญญาณ ก็จะได้ รับการ ทวีลูกหลานดุจท้องดุจดวงดาวในท้องฟ้าได้นะครับ นี่คือผลจากการมีรักเดียวใจเดียวในองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ไปคบชู้กับ สิ่งสร้างอื่นใดนะครับ ส่วนในพระวสารของนักบุญมัทธิวในวันนี้นะครับ ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสอง ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ชีวิตที่เหนือกว่า ชีวิตฝ่ายโลกก็คือองค์พระเยซูเจ้านะครับ ที่พระองค์ได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระองค์คือพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ แต่ชีวิตฝ่ายโลก ที่องค์พระเยซูเจ้าทรงถูกกระทำจากบรรดากษัตริย์นะครับ นั่นก็คือ เขาลุแก่อำนาจ เขาประหารชีวิตพระองค์ และเขาแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตนเองนะครับ ลูกหลานของกษัตริย์ ไม่เก็บภาษีนะครับ แต่ไปเก็บภาษีจากบุคคลอื่นๆ นี่คือผู้ที่ลุแก่อำนาจ และก็ ทำร้ายองค์พระเยซูเจ้า ประหารพระองค์ และก็แสวงหาผลประโยชน์ใส่ตน แต่ท้ายที่สุดแล้วชีวิตที่เหนือเหนือธรรมชาติขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าคือองค์พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพนะครับ เพราะดังนั้นบุคคลเองนะครับ บทสอนก็คืออย่าได้ลุแก่อำนาจ อย่าได้ดำเนินชีวิตฝ่ายโลกใดๆเลย อย่าได้ประหารชีวิตคนอื่น ด้วยความคิดคำพูดและการกระทำของบุคคลเอง ตัวเราเอง อย่าประหารกันและกันเลย มีแต่ส่งเสริมพัฒนาสนับสนุนกันและกัน ให้กำลังใจกันและกัน อย่าทำเหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้าทรงถูกกษัตริย์ในสมัยนั้นลุแก่อำนาจและประหารชีวิตพระองค์ สุดท้ายนะครับ รวมทั้งอคติด้วยนะครับ อย่าได้มีอคติใดๆกับใครเลย ใจที่สงบเย็นใจที่เปิดกว้างใจที่มีแต่ความรัก เพราะว่าบุคคลมาจากคริสตชนมาจากความรัก เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นความรักคริสตชนก็คือความรักเป็นความรักเช่นเดียวกันนำความรักแผ่กระจายไปสู่ทั่วโลกนะครับ ก็เป็นเช่นนี้นะครับ ในสามวันนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ